เราเริ่มเข้าใจความรู้สึกของคนต่างจังหวัดว่าแบบเขาคงอยากจะเลือกผู้ว่าราชการของเขาเองบ้าง เสียงความกังวลคนต่างจังหวัดยังไม่พร้อมที่จะเลือกเป็นวัฒกรรมที่เก่ามากแล้วอะทุกคนเกิดมาเป็นคนมีเสียงหนึ่งเสียงเท่ากันทุกคนพร้อมที่จะเลือกตั้งหมด ประเทศนี้เป็นของประชาชนประชาชนเท่านั้นที่จะกำหนดอนาคตประเทศ เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดก็ได้เลือกตั้งผู้ว่ามาตลอดมีเหตุต้องย้ายมาเป็นคนจังหวัดนนทบุรีถึงช่วงเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพเนี่ย เราได้เห็นกระแสความคึกคักของการออกนโยบายเราก็รู้สึกว่าเราอยากเลือกบ้าง พอตรงเนี้ยเราเริ่มเข้าใจความรู้สึกของคนต่างจังหวัดว่าแบบเขาคงอยากจะเลือกผู้ว่าราชการของเขาเองบ้างเพราะว่าที่ผ่านมามันมีการแต่งตั้งมาโดยตลอด ก็เลยตั้งแคมเปญนี้ขึ้นมา ที่ผมโพสต์ลงในเพจก็คือ ใหญ่ๆสามข้อคือหนึ่ง ให้เกิดการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศผลักเข้าสู่กลไกของรัฐสภาโดยการมีการแก้กฎหมายที่เกี่ยวข้องแก้รัฐธรรมนูญ ข้อสองก็คือให้เกิดการปฏิรูปขอบเขตอำนาจและการใช้งบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้อย่างมีอิสระและสามารถสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนทั่วประเทศได้อย่างแท้จริง ข้อสามก็คือพอมันผ่านไป เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของสภาแล้วเนี่ยก็ให้เกิดการทำประชามติ การเลือกตั้งเนี่ยมันจะเปิดโอกาสให้คนธรรมดาได้ลงเลือกแต่ส่วนคนที่ต้องสังกัดพรรคการเมืองหรือว่าเป็นมาเฟียเป็นผู้มีอิทธิพลเนี่ยในระบอบประชาธิปไตยที่มีการเลือกตั้งอะครับ มันจะเป็นระบอบเดียวที่สามารถดึงคนที่อยู่ใน เงามืดต้องออกมาเล่นตามกติกาเขาต้องเสนอนโยบายให้ให้ประชาชนเลือกถึงจะได้รับการเลือกตั้งครับ เพราะว่าคนในท้องถิ่นที่จะมาสมัครลงผู้ว่าเนี่ยจะรู้ปัญหาของเขาจริงๆเพราะฉะนั้นผมว่าประสิทธิภาพในการบริหารงานพัฒนาจังหวัดทั้งประเทศเนี่ย มันจะคึกคักมากๆและมันจะส่งผลต่อการเมืองในในภาพใหญ่ ถ้าเราทำงานทางความคิดแล้วเราเห็นว่าราชการส่วนภูมิภาคเนี่ยถ้าไปอยู่รวมกับส่วนท้องถิ่นอ่ะ มันจะทำให้ประเทศพัฒนากว่าเนี่ยประชาชนเห็นด้วยเนี่ยคนที่เคยอยู่ราชการส่วนภูมิภาคก็ย้ายไปอยู่ส่วนท้องถิ่นมันมันมันจัดสรรตำแหน่งงานกันได้ แล้วผมว่าเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยสำหรับข้าราชการที่เคยถูกปรามาสมาตลอดจากประชาชนว่าไม่เคยเห็นหัวประชาชนเลยข้าราชการทำงานรับใช้แต่ส่วนกลางอย่างเดียวรับใช้แต่เจ้านายอย่างเดียว พอคุณย้ายมาอยู่ส่วนท้องถิ่น ย้ายมาอยู่ในระบบเลือกตั้งแล้วเนี่ยนี่จะเป็นโอกาสดีที่คุณจะได้ทวงศักดิ์ศรี ของความเป็นข้าราชการ ของประชาชนกลับคืนมาครับ เสียงความกังวลคนต่างจังหวัดยังไม่พร้อมที่จะเลือกอะไรพวกนี้ผมว่ามันเป็นมันเป็นวัฒกรรมที่เก่ามากแล้วอะ คนต่างจังหวัดอะเขาเลือกตั้งทุกระดับมากกว่าคนกรุงเทพอีกอะ เขาเลือกจากนโยบายที่เขาเห็นว่ามัน มันฟังก์ชันกับชีวิตเขา เพราะฉะนั้นผมว่าเราต้องไว้ใจประชาชนนะครับ ทุกคนเกิดมาเป็นคน มีสิทธิ์มีเสียงหนึ่งเสียงเท่ากันทุกคนพร้อมที่จะเลือกตั้งหมดครับ
กูต้องการผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งคนกรุงได้เลือกกูเองก็อยากจะเลือกมั่ง
ถ้ามาถึงจุดเนี้ยแล้วทำไมไม่ทำให้เกิดการเลือกตั้งผู้ว่าทั่วๆกัน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ฟังแล้วน่าจะมันทุกคนเลือกสรรผู้ว่าของตัวเองเลย
เกิดเป็นคนนอกกรุงเทพเลยไม่มีสิทธิ์จะเลือกแม้แต่พ่อเมืองกินกันเป็นชาติอย่างพี่เชฟ
เป็นสายเพลงที่พูดถึงเรื่องสังคมการเมืองได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาพูดได้ง่ายคือ พวกเขาขบฏ ไม่อยากใช้คำว่ามากกว่าแนวดนตรีอื่นๆใช้คำว่าเห็นชัดกว่าดีกว่าเออแล้วเนื้อเพลงแต่ละเพลงเนี่ย บ่งบอกเลยว่าพวกเขา ติดตามสังคมการเมืองจริงๆมีความเข้าใจจริงๆแล้วก็สามารถนำมาบรรจุให้มันเป็นคำคล้องจองสละสลวยได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งซึ่ง จะเข้าถึง คนรุ่นใหม่ๆได้ ทีนี้คือพอมามันถึงยุคที่ผู้คนตื่นตัวทางการเมือง อย่างมากผมอยากจะเป็นเสียงเล็กๆเสียงสักเสียงหนึ่งในการจุดจุดประเด็นขึ้นมาจุดไฟขึ้นมาใหม่ปักธงผืนใหม่ ในยุคสมัยใหม่ ให้เรา สนใจในเรื่องการกระจายอำนาจ อย่างแท้จริง เรามั่นใจว่ามันมันจะสำเร็จประเทศนี้เป็นของประชาชน ไม่ใช่ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งการเลือกของประชาชนเท่านั้นที่จะกำหนดอนาคตประเทศ